ผมก็จะแนะนำอยู่แล้วครับว่าอันดับหนึ่งต้องเป็นท้าวเวสสุวรรณ อันนี้แนะนำเป็นการส่วนตัวเลยท้าวเวสสุวรรณนี่คือสุดยอดหนึ่งในมหาจตุมหาราชิการฮะทั้งสี่นั่นแหละว่ากันไปนะครับผมกันผีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับผมพลังอำนาจใครก็เกิดวันอังคารวันเสาร์ก็ห้อยก็เกี่ยวพวกกระดูกอย่างเงี้ยครับพวกเขาอย่างเงี้ยพวกเกี่ยวกับพวกเครื่องรางเนี่ยจะเล่นอะไรจะเชื่ออะไรจะฉลาดล้ำหรือโง่สุดๆหรือบางครั้งบางคราวของปลอมของจริงไม่สำคัญที่ว่าท่านมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นหรือไม่สวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์ครับวันนี้จะมากับคลิปพิเศษนะครับกับในช่วงของคุณขอมานะครับนะ request กันมาว่าเครื่องรางของขลังหรืออะไรที่ช่วยเสริมดวงได้อย่างไรนะครับผมนะแถมให้ยกตัวอย่างที่กูเชื่อและกูใช้ด้วยนะอันดับแรกเลยบอกให้ฟังก่อนนะครับว่าเครื่องรางของขลังมันเป็นสูตรสูตรสูตรไปนะหลายสูตรส่วนใหญ่จะอ้างอิงกับหลักธรรมชาติคำว่าอ้างอิงกับหลักธรรมชาติคืออะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินทำไมต้องเป็นหินด้วยธรรมชาติสมัยก่อนฮิตหินทิเบตนะบลูอายก็แล้วแต่พวกมึงเลยสบายใจก็ทำไปนะครับผมพอถึงยุคยุคหนึ่งปั๊บมันก็เปลี่ยนไปอีกมันก็กลายเป็นกังหันอะไรอีกก็ว่ากันไปฉะนั้นปั๊บไอ้เครื่องรางของขลังผมเน้นให้ฟังว่าเสริมตัวเราดีอย่างไรประเด็นคือมึงต้องการอะไรด้วยปัจจัยคืออะไรอยากได้เงินห้อยอันนี้อ่าอยากได้ความรักห้อยอันนู้นหรือแม้กระทั่งอยากให้สำเร็จที่งานห้อยอันนั้นมึงจะให้เหี้ยแล้วก็มีประโยชน์นะครับถ้ามึงไม่ทำเฮ้ยถ้าเราขี้เกียจทำสักอย่างมันก็ไม่เกิดอยู่แล้วและผมจะบอกให้ฟังว่าเครื่องไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรในโลกนะครับไม่มีเครื่องรางของขลังอะไรในโลกบังคับให้มึงไปมีความรักหรือมีเงินหรือว่ากินข้าวนะมันอยู่ที่กำลังใจครูบาอาจารย์สมัยก่อนออกแบบมาเพื่ออย่างนี้มันเป็นกำลังใจตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยในจุดที่บอกว่าผมมีอะไรที่พกติดตัวไหมไอ้เหี้ยนี้พูดตรงๆเลยนะ กูไม่มีเหี้ยเลยนะเนี่ย ตัวกูเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะอันเนี้ยอันเนี้ยอย่างสร้อยอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นล็อกเก็ตพี่เพกเฉยๆอ่ะก็คืออันนี้ไหว้ครูบาอาจารย์เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แหวนแหวนยักษ์สวยดีอันเนี้ยอันนี้ทำเองแล้วก็จะมี <laughs> อันนี้ของจริงไม่ได้ไม่ได้เมคอันนี้อันนี้หยกอันนี้เย็นดีกูตัวร้อนธาตุธาตุร้อนไม่ดีแค่นั้นเองแต่ประเด็นก็คือมันเป็นแค่กำลังใจของขลังไม่ช่วยเหรอประเด็นคือบางครั้งช่วยแต่ท่านเป็นคนดีจนมีคุณค่าพอที่ของขลังเขาจะช่วยไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเอาตอนนั้นทิ้งไปก่อนเอาความเป็นจริงกว่านั้นก็คือของขลังเครื่องรางของขลังที่ดีที่สุดคือคุณขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าต่างหากคำสอนอันเป็นสัจจะต่างหาก ความเชื่อที่ถูกต้องสุดคือเชื่อก่อนว่าเรามาเกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่เดรัจฉานไม่ใช่อวิชชาเราเกิดเป็นมนุษย์เพื่อการทำกรรมต่อไปคำว่าสร้างกรรมสร้างกรรมดีสร้างกรรมชั่วทำไมเราพูดคำว่าใช้กรรมใช้การชดใช้กรรมอย่างเดียวเราไม่สร้างมาในชดทำเหี้ยแล้วครับฉะนั้นปั๊บเนี่ยเราสร้างให้มันดีตั้งแต่ต้นไม่ได้เหรออันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดผมมองว่าเครื่องรางของขลังที่ดีที่สุดก็คือคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าสำหรับพี่น้องศาสนาอื่นปั๊บก็อยู่ที่ศาสนาของท่านให้ท่านยึดนั่นตามยึดมุ่งแด่วตามแนวทำไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกันแต่ถ้าถามในเรื่องของความเชื่อแบบแบบเป็นรูปธรรมจริงๆอันนี้จะเริ่มเรื่องของความเชื่อนิดนึงนะครับผมถ้าผมอ่ะเป็นสายยักษ์ผมก็จะแนะนำอยู่แล้วครับว่าอันดับหนึ่งต้องเป็นท้าวเวสสุวรรณ อันนี้แนะนำเป็นการส่วนตัวเลยท้าวเวสสุวรรณนี่คือสุดยอดหนึ่งในมหาจตุมหาราชิกาฮะทั้งสี่นั่นแหละว่าไปนะครับผมกันผีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้นะครับผมพลังอำนาจว่าไปนะถ้าสายเมตตาหน่อยอ่าจริงๆแล้วที่ผมเคยให้ไปเนี่ยไอ้นางสังสีโมเนี่ยเต่าเรือนนะอันนั้นก็ดีนะเพราะว่านั่นคือการเสียสละเป็นตัวตั้งนะครับรวมถึงในเรื่องของใครก็เกิดวันอังคารวันเสาร์ก็ห้อยเกี่ยวพวกกระดูกอย่างเงี้ยครับพวกเขาอย่างเงี้ยพวกเกี่ยวกับพวกเครื่องรางเนี่ยคือเครื่องรางของขลังมันไม่เหมือนกันไงมันคำว่าถ้าเข้าใจคำว่าของขลังกับเครื่องรางก็มีความแตกต่างกันแล้วของขลังคือขลังของมันเองอยู่แล้วนะเครื่องรางต้องปลุกเสกก่อนก็ว่ากันไปฉะนั้นจุดนี้ปั๊บเอาอยู่เอาที่ท่านสบายใจแต่เชื่อผมนะครับของพวกนี้นะฮะมันอยู่ที่ว่า เป็นเรื่องของกำลังใจล้วนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องรางของขลังเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงแต่ศาสนาพุทธไม่ปฏิเสธการมีอยู่ของมันแต่ว่าท่านไม่สรรเสริญในการหลุดพ้นฉะนั้นปั๊บจะเล่นอะไรจะเชื่ออะไรจะฉลาดล้ำหรือโง่สุดๆหรือบางครั้งบางคราวของปลอมของจริงไม่สำคัญที่ว่าท่านมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ยังไงก็สามารถเล่นได้นะครับผมแต่ก็ผมอย่างผมเองจริงๆก็อย่างที่ว่าผมไม่ได้ห้อยอะไรแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับผมก็สนุกสนานกับการส่องมันมองเป็นศิลปะไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คุณค่าทางจิตใจได้รับต่อทอดมาฉะนั้นก็ทำอะไรแต่ปั๊บตั้งสติดีๆเอาที่ตัวเองมีความสุขนั่นคือสุดยอดแล้วครับผม
เฮ้ดูดวงอยู่ใช่ไหมอย่าดูต่อใช่ป่ะกด subscribe ดิกดเลยนะดวงเด็ดเด็ดดวงดวงเด็ดเด็ดดวงเนี่ยกดเลยติดตามด้วยเลยอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ